สวัสดีครับ อยู่กับผมหมูน้อยร้อยท่อครับ วันนี้ก็เหมือนจะเสียตังค์ก็เลยสวัสดีเบาๆครับ มาต่อภาษีแล้วก็ใบประกอบการครับเย้ไม่รู้ว่าจะผ่านไหม มาสภาพนี้ครับ ไม่ได้ถออะไรเลย แปะแต่แถบเหลืองมาครับ ก็อยู่ที่ตรอครับ ขี้เกียจไปขนส่งครับ ไปก็เกินกันไม่เท่าไหร่หรอกครับ ก็เลยมานี่แหละ ใกล้บ้านดีครับ เดี๋ยวถ้าไปขนส่งต้องขี่รถไปขนส่งอีกไกลครับ เดี๋ยวมาดูบิลกันครับว่าหมดเท่าไหร่ เอาบิลมาดูหน่อยครับ ขอบิลหน่อยครับ โอเคครับ นี่ครับ เป็นชื่อมามีครับ ราคาก็นี่ครับ ขุดมัน ผมไปขนมันฟรีนะ ไปขุดมันไปช่วยฟรีครับ นี่แหละ ก็เอาตังค์มาต่อภาษีนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราต้องใช้โฉนดที่ดินครับ เขาบอกว่าต้องใช้สิบห้าไร่นะ ต้องไปหาเอกสารมาให้เขาครับ พอดีตัวที่ได้มามันแค่สิบเอ็ดไร่ครับ เขาก็ไม่แจ้งให้ชัดเจนตอนแรกเนาะ บอกแม่ไปอ่ะ แกจะได้เอาสิบห้าไร่ให้ เอานี้ไป
ในนี้มีไวไฟมั้ยเนี่ย
เมื่อกี้เขาก็เดินตรวจถ่ายรูปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอดูโฉนด รอเถ้าแก่ใหญ่เอาโฉนดมาให้ครับ
อเมะ อเมะ
เอาเมะ เมะสมตังนี่ครับก็แปะมาเรียบร้อยครับ แถบเหลืองนี่ครับมวลใหญ่ อยู่นู่นก็มีครับ มาเต็มครับไม่ได้ถอดอะไรเลยสักอย่าง ทำอะไรครับ
อะไร ถ่ายรูป
ปลงปงฉิงสิ เร็ว
ไม่อยู่ข้างนอก
อืมเบาๆไงปลงเบาๆไง กำลังฮิตครับแถบเหลืองกำลังมาแรงเลยช่วงนี้ใครไม่มีเดี๋ยวไม่มีใครคบนะครับ
ไม่ให้เล่นด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวไม่มีเพื่อนเล่นครับ
โอ้ยคนอะไรน่ารักน่ารัก
โอเคครับ เดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยไปถ่ายไปถ่ายรูปดิ
ว่าจะเรียบร้อยดีไหม ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายรูป
สาวตรอครับ สองคน โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ผมนะครับหมูน้อยร้อยท่อครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ